หาต่อครับทีนี้ นี่เป็นอะไรกล่องใหญ่ๆอ๋อ เป็นรูปหล่อหลวงปู่สวงครับ เทวดาเดินดินอ๋อ นี่น่าจะเป็นที่ อ๋อครับผมผมทำบุญกับพี่ที่รู้จักกัน ร้านก็ทำบุญไปช่วงนั้นตังเยอะครับทำบุญทำชอบทำบุญไปแล้วพี่เขาก็ให้มาหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินครับผมเนี่ย ใช่ครับใช่ใช่อ๋อสวย เผื่อใครอยากได้ไปบูชาหลวงปู่สวง นะครับผม ที่ระลึกกฐินปีหกศูนย์เออใช่ครับนี่ ถูกถูกสวยสวยครับ อืมต่อครับต่อ นี่ก็จะเป็น หลวงพ่อทวดพระอ๋อวัดห้วยมงคลทุกคนน่าจะมีกันหมดแล้ว หลวงพ่อทวด อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่หมุนวัดศรีจานครับผม นี่ก็จะเป็นพระใหม่อยู่ที่ออกจากวัดนั่นแหละครับนี่ก็จะเป็นนี่ครับเหรียญ เหรียญอะไรอ่ะ นี่ก็ทำบุญทำบุญเหมือนกันครับทำบุญ นี่แหละพี่เขาให้มา ผมก็เก็บใส่ไว้อย่างนี้ไว้ไม่ได้แบบอะไรมาก แบบ นี่ครับเป็นเหรียญเหมือนกัน โอ้โหติดเลยเหรอเนี่ย อ๋อนี่ครับ เหรียญหลวงปู่หมุน อ๋ออันนี้ เอออันนี้ไม่แน่ใจครับ ก็สวยอยู่นะครับองค์นี้ เนื้ออะไรเนี่ย โอ้ เดี๋ยวนะครับแป๊บ เหรียญหลวงปู่หมุน เป็นพระใหม่ครับอาจริยบูชาหลวงปู่หมุนวัดบ้านจาน นี่ผมเคยไปกราบสรีระท่านนะครับอยู่ที่วัดบ้านจาน คนเยอะนะครับที่โน่น อ๋อนี่ด้านหลังเป็นหนุมานครับหลวงปู่หมุน วัดบ้านจาน ปีห้าอะไรเนี่ย อาจริยบูชา เจ็ดหกสอง เลข นี้เจ็ดหกสอง โอเค ต่อครับต่อ ต่อต่ออันนี้คาถา อันนี้เป็นพระ อันนี้เขียน เจ็ดหกสอง อ๋ออันนี้ก็จะเป็นพระพระใหม่ทั้งนั้นเลยเหรอครับที่ผมบูชาที่วัดมาก็จะมี สมเด็จพระนเรศวรนะครับผมนี่ผมศรัทธานะครับ แล้วก็หลวงพ่อเพชรนะครับผม นี่ก็เป็นหลวงพ่อเพชร แล้วก็วัดที่ห้วยปากกั้งผมบูชามา อันนี้ก็จะเป็น หลวงปู่สวงเหมือนกันนะครับล็อกเก็ต ล็อกเก็ตออกจากที่จังหวัดเลย บ้านกกจานอะไรอย่างนี้แหละตอนนั้นนะ รู้จักกับน้องอีกคนหนึ่งคน หนองบัวลำพูแล้ว เขา สร้างพระ ผมก็เลยร่วมทำบุญไปด้วยแล้วก็เขาก็ให้มา ให้มา นี่ก็จะเป็น อันนี้อยู่วัดทุ่งเศรษฐีแถวบางนา ไปทำบุญกับพระแล้วก็ รับจากมือหลวงพ่อเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็น หลวงปู่บุดานะครับพิมพ์เจ้าสัวนะครับเนี่ยหลวงปู่บุดา ที่อยู่ ที่ไหนครับ เนี่ยนะหลวงปู่บุดา ร้อยปีครับผมหลวงปู่บุดา ชัยนาทไหมถ้าถ้าผมจำไม่ผิด หรือหรืออ๋อสิงห์บุรีครับสิงห์บุรีหลวงปู่บุดาท่าน ลูกศิษย์ลูกหาท่านก็เยอะท่านเป็น อ่า นั้นเลยนะครับเนี่ยหลวงปู่บุดานี่ผมผมได้มา นี่บูชาจากในในกลุ่มของหลวงปู่บุดา ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะในบูชามาหลายปีแล้วครับเนี่ย เนื้อผงน้ำมันนะผมว่า อืมอันนี้ตะกรุดโชคลาภค้าขายครูบาน้อย ว่าแต่ว่าตะกรุดอยู่ไหนครับเนี่ย ตอนนี้ <laughs> นี่ผมผมบูชาตอนที่ไปทำงานที่ที่ลำพูน ตะกรุดอยู่ไหนเอ่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดิ หาจะเจอไหมตะกรุด อันนี้เป็นก็หลวงปู่สวงนะครับเนี่ย พี่เขา ให้มาที่วัดไผ่พัฒนา เนี่ยผม อันนี้ก็เป็น พระเป็นเงินสมัยเก่าๆ นะครับแม่แม่ให้มา เก็บไว้นี่เนี่ยจะมีเงินเงินปิงหรือเงินอะไรอย่างนี้ก็เรียกเงินปิง อ่า อืม อืม อันนี้เป็นรุ่นร้อยสิบสี่ปีครับ พระสมเด็จ อาจารย์โต อ่า นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นขุนแผนเหมือนกัน ขุนแผนผมเยอะ นะครับ อืม บูรพาจารย์ล้านนาครับ ที่พะเยาดอกคำใต้นี่ นี่พะเยา อ๋อ ชอบอยู่นะครับ ขุนแผนนะ นี่ครับ ดู อ่า ต่อ เอาไปไหนเนี่ย หลวงปู่ขัน อ๋อ หลวงปู่ขันที่วัดต้นสนนี่ที่ฉะเชิงเทราครับ มี มี มีอยู่นะครับเนี่ย ใครรู้จักหรือไม่รู้จักก็ไม่รู้นะ มา เอา มานี่ก่อน อ่า อันเนี้ยเป็นวัดเขากิ้ง อำเภอแก่งกระจานครับ พระครูถาวรวิริยคุณ ผมไปสำรวจปีนั้นท่านรู้สึกว่าท่านจะมรณภาพพอดี ผมก็เลยได้ไปกราบท่าน ผม แต่ผมก็จำชื่อ ชื่อที่เขาเรียกกัน แบบอันนั้นไม่ได้ว่าเป็นหลวงพ่ออะไร พระครู นี่ครับผม ดูครับ อืม นี่ครับเหรียญ เก้าสิบปีวัดเขากิ้ง อำเภอแก่งกระจาน หลวงพ่ออะไรไม่รู้ครับ จำไม่ได้ หลวงพ่อคงหรือว่าอะไรอย่างนี้แหละ แห่งวัดเขากิ้งอ่ะ ถ้า ถ้า ถ้าผิดขออภัย นี่ครับ ท่านมรณะพอดี ปีนั้นที่ผมไป ก็เลยได้ไปบูชา ลูกศิษย์ท่านตอนผมไปกินข้าวอยู่แถวๆร้านอาหารตามสั่งอยู่แถวๆนั้นเขาบอกว่า เอ่อ มี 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 มีคนไปที่แก่งกระจานแล้วทีนี้ ไปเที่ยวแก่งกระจานนี่แหละ แล้วเขาก็เหมือนแบบ เออไม่ใช่นะ แต่ แต่ผมพูดผิดโทษที เผื่อ เผื่อผิด อาจจะผิด